เฮ้ยตอนนี้อยู่กับซ่อง NeVerDie นะ แล้วก็อยู่กับซาสึเกะนินจาแห่งโลกอนาคตมาแล้วตอนนี้เข้าเกมแล้วทุกคน เฮ้ย ที่เบามาหาวันนี้อยู่ในเกมบ่นี่ในเกมอีกแล้วเหรอ มาเข้าสู่เกมทุกคนตอนนี้อยู่กับซาสึเกะเนาะเฮา ในเกมนี้เฮามากับ ในเกมนี้นะเฮามา offlane เนาะเป็น fighter สู้โยเนาะแต่มันเป็น skin ของซาสึเกะมึงเห็นบ่เนี่ยซาสึเกะเนี่ยเปิด ulti เห็นบ่เนี่ยซาสึเกะเขาแล้วสกัดหวานๆเข้าไป จังไหนหวานๆจะเอาบ่นี่ฟัน skill 2เบิร์ด <coughs> เฟิร์สบัต จะมา first blood น้ำลายติดคออีกเฮ้ย มาตีป้อมก่อนเลยนี่ skill เนี่ยของ offlane เขาต้องตัดคลิปล้างป้อมกูนะ เฮ้ยแต่ว่าหวานๆมาตอนนี้วะเปิด ulti เข้าไป ตัดเลือดมันก่อนนะ ฟัน เจ้าเงยโดดขาป้อมเลยได้นี่ จะไหน จะหนีหรือจะเข้าจะเข้าหรือจะหนี มาซอยแล้วเอาเลยเพื่อน ฟัน skill 2เรียบร้อยเก็บมาโอ้โหสุดยอด สั่งแมนแมนโบแมนโบสนใจแล้วฟันอย่างเดียวเลยตอนนี้ โอ้ยหวานๆ โอ้โหทาแลนอย่างเท่ ซาสึเกะอยู่ในโลกการ์ตูนแล้วนะอยู่ในอนิเมะเลย ไปเลยหวานๆอ้าวบ่เห็นบ่ได้เอามา จะจ้วข้างล่างอย่างนี้ยังบ่เห็นว่า skill นี่จะหนีไปใส่ ตีเต่าเดี๋ยวเพื่อน มาหลังจากได้เต่าเราลงเลยเพื่อน เปิด skill โอ้ยบิดนิดเดียว โอ้นิดเดียวเดี๋ยวของซ้ำให้บ่ไปยัง skill 2เรียบร้อยตามไป ตัดภาพมาตอนนี้หวานๆ โดดใส่ skill เรียบร้อยเก็บหวานๆมาหนึ่ง kill ยินมาเนาะตอนนี้ ฟันยินไปหนึ่งทีจึ๊กไป นี่มันเปิด ulti แล้วต้องรอมันออกมา skill นำ อุ้ยอีกนิดเดียวซ้ำให้อามอนสุดยอดเลย นานาทานโดดฟันจึกหนึ่งเรียบร้อย เรียบร้อยวะโอ้ยยัง มานะมาเล่นถึงต่อ เพราะว่า offlane เขาต้องเคลียร์เลนก่อนนะ โอ้ยเอฟเฟกต์อย่างเท่ โคตรโหดเลย ตัวนี้ข้อดีเนาะ ที่มันมีเอฟเฟกต์ขึ้นรอบๆเนาะ มันใส่ได้ทั้ง3 skill แล้วเนาะ skill 1 skill 2สามารถใส่ได้เบิดเลยเพียงแต่เราเน้นจูไว้นี่ ใส่รัวๆไปเลยคือว่าคุ้มให้เติมใน skin นี่คือว่าคุ้มเลยเนาะ ก็คือตัวอื่นมันสิเปิดขึ้นเฉพาะแต่ตอนของ ulti แต่ว่าตัวนี้ <laughs> มันเปิดได้ทุก skill เลยนี่ skill 1ก็ใส่ได้ skill 2ก็ขึ้น skill 3ก็ ulti ไปฟันป้อมไป ทั้ง3ตัวอยู่ในป้อมนะออกมาดิวะ ออกมาดิ จะโดดแทงแล้วเนี่ย โอ้ห้าวจัดนะ ได้แค่นี้บอกเขาออกมากูเข้าไปเองเลยอย่า <laughs> ไม่ skill เอาดีวะโอ้เพื่อนเบาเลยวะตันเดี๋ยวถอยกันนะ จะเข้ากับบ่เข้าจะออกกับบ่ออกมา เข้าแล้วเพื่อนจังหวะนี้ต้องไปเข้าแล้วเนี่ย เข้าจวกบัดหนึ่งถอยดีวะรออะไร <laughs> เอากินเจ้าวะนะมาแม่นี่เฮียงวะพร้อมบวกตลอดได้เนี่ยวะ โธ่ แล้วนาธานจวกซา skill ไว้รอเลยเนี่ยฟัน ฟิวสองอัน มีการที่มัน flicker ออกไปก่อนนะ หรือว่ารอตัวไปมึงอะ โอเคตัดภาพมาตอนนี้นาธาน เรียบร้อย โอ้ skill อย่างแห้งเลยว่า อ้าวเจ้าวันอาธานบอกให้ออกจากป้อม เก็บมันคาป้อมไปเลยนี่ ยังอีกพวกมึงยังออกมาอีกนะ ออกมาดิเฮ้ย โอ้อามอนยังโหดเลย เดี๋ยวถอยก่อนนะป้อมตีไว้ มาดิเพื่อนเอาเลยเนี่ย บอกมาเลยขาป้อมไปเลยนะ8 คิว 0 8 คิวแต่ตาย0เนี่ย assist ไป5ตัวนะ แต่ว่าเพื่อนใจเย็นขออีกคิวอีก2-3ตัวกันเพื่อน ใจเย็น เฮ้ยเพื่อน9คิวเลยตอนนี้ ขออีกคิวหนึ่งซ้ายให้มันครบ10คิวมา จะจบคลิปข้อตัวนี้แล้วกันเรียบร้อย ค่า2 10คิวเว้ยแต่ว่าเพื่อนจะจบแล้วใจเย็นเพื่อน ใจเย็นเพื่อนโอ้ยจบแล้วอีกนิดเดียวเองนะ โอ้มันสั้นไปปะวะ จบแล้วต่ออีกเกมปะวะรู้สึกว่ามันสั้นๆไป โอเคนะขอต่ออีกเกมหนึ่งเนาะ โอ้ มาแล้วซาสึเกะร่างเงา ยิงธนูโอ้โหโคตรเท่ สีม่วงๆอย่างเท่เลยซาสึเกะโอ้เสียบดาบโคตรเท่ มีเอฟเฟกต์ในตัวครับนะ มาต่อที่เกมที่2เจ็บมันกดเลยสู้2ทีแล้วนะ2ทีแล้วนะ โอ้เกนเจอร์มาอีก มากดเลนโดยเฉพาะวันนี้ โอ้เข้าป้อมเปิดสะท้อนสิรออะไร ยิ่งส่วนมุงมากดโดยเฉพาะบ่นี่ โดนกดเลนซะแล้ว เดี๋ยวขอวัดก่อนเอ้ยเดี๋ยวสู้เฮ้ยโอ้ยอีกนิดเดียวโอ้โหเกือบตายซะแล้ว แม่งมึงห้าวซะเหลือเกินนะสู้นะเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอกลับไปเติมเลือดมาแล้ว กูฮู้ดอกว่ามึงอยู่หัน ออกมาแล้วเว้ย จะเอา เกนเจอร์ จะเอาเกนเจอร์ให้ได้ก่อนเว้ย มึงเสาห้าวก่อนได้บ่สู้เอาเกนเจอร์ฟันเรียบร้อยวาบชนะมันจากบาทหนึ่ง เฮ้ย แต่ว่าสู้มึงเนี่ยเตะกูบ่เลิกเนาะเปิดสะท้อนเลย ห้าวจักมึงน่ะห้าวจังมึงน่ะห้าวจังวาบชนะมันคืนดู จะเอาอย่างกับกูวะฮะ โอ้ เดี๋ยวตัดมาครับนี่มึงตีเพื่อนกูวะฮะ มึงตีเพื่อนมึงจะไปใส่เฮ้ยมึงมาดิวะ อ้าวห้าวจัดบ่ห้าวจัดเด้อคิวที่สองต้องมาแล้วเตะดิ เอ้ยบอกเขาปอม เฮ้ยเดี๋ยวตี เอ้าโหปอมยิง อีกนิดเดียวเองแต่ว่าเฟิร์สนั่งยิงสวย เก็บมา2คิวเลย double kill ไปเล่นเทิงไว้พวกนี้มันยังต่อใหญ่อยู่เนาะ สองตัวนี้จะกดเล่นให้แดนบอดีแต่ว่านักยิงห้าวจัดว่านักยิงฮะเข้ามาอย่างไรเนี่ยเพิ่นเนี่ยเข้ามาในพื้นที่นี่จนไดเนาะ แต่ว่า อีกก็เก็บอันฟ้ามาได้ตัดภาพมันตัวนี้ สกิล นิดเดียว โดนลาดเลย โอเคเก็บเคนเจอร์มาได้นะ แต่ว่าอ้าวสู้เตะไผ่ <laughs> สู้มึงเตะไผ่มึงเบิ่งด้วยว่ากูอยู่มึงเบิ่งได้ว่ากูยืนอยู่นี่ สกิล แล้วเคนเจอร์นี้ วาบใส่มันก่อน เฮ้ยนกบินอีกแล้ววะ โอ้3คลิปแล้วนะเจอแต่นักบินแต่ว่าเกนเจอร์โดดมาอย่างหาเจอฟันไปดิ แต่เจ้าโอ้โหเน็ตเฮ้ยเดี๋ยวเน็ตหลุดเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหเน็ตหลุดอ่ะโอ้โห เจ็บใจหนักมะ ครั้งนี้ต้องแก้แค้นแล้วมะ มาเลย มาดิมะโอ้โหนี่อีกแล้วนะมึงเนาะ ห้าวแต่นอกป้อมเลยมึงบ่ห้าวในป้อมนะกูวะ โอเค เอาเก็บนักยิงเลยนะเพื่อนอันฟ้าตัวเดียวสกิล2โอ้ย เฮ้ยนักยิงเดี๋ยว สกิลตี โคตรแหง เฮ้ยเดี๋ยวมาดักปลาบนในสู้เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหกด แสแข้งบ่หันหนอนทุกคน โอ้อีกนิดเดียวเอาเฮ้ยแล้วปอมเข้าคลิปคลิปเข้าปอม เอาเมาคึกบ่ ล็อกกับปอมนะเมื่อกี้นะเฮ้ย อีก10 วิ 9 วิเฮ้ยแข็งใจไว้เพื่อนอีกนิดเดียวเพื่อนจะเกิดแล้วเนี่ยอีกนิดเดียวแค่ โอ้โห ปอมแตกจนได้ โอ้ เจ็บใจให้สู้นะแพ้บ่เป็นอย่างไรแต่มันเจ็บใจให้สู้เลยเว้ย สังหารมันไปก็หลายคิวนะแต่ว่าบ่ได้ชนะ โอเคเนาะสำหรับโดยรวมแล้วรับสู้โยยหรือว่าซาสึเกะเนาะเป็น skin ที่งามแล้วก็คุ้มที่สุดแล้วเนาะเพราะว่ามันสามารถมันโกงบนว่าที่ สามทางสาม skill เนาะมันสามารถเปิด ulti ได้เนาะเวลาเขาบีบจูไว้มัน skill มันจะเอฟเฟกต์มันจะเต็มจอเลยเนาะมันจะมีเอฟเฟกต์ตัวนั้นขึ้นมา คือนารูโตะเขาต้องกด ulti ว่ามันจึงเกิดขึ้นมา แต่ว่าซาสึเกะ กดได้ทั้ง3ตัวเลยเนาะ skill โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงประมาณนี้เนาะก็มีประมาณนี้เนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าส่วนตัวนี้ไปฝึกฝีมือมาก่อนแล้วจะมาเจอหนึ่งหนึ่งกับสู่ใหม่ไปละไป